นะ ตั้งปุ๊บก็ร้องปั๊บนะครับท่านผู้ชมฮะนักร้องแห่มากันปึ๊บๆเลยนะโอ้อุ๊งอิ๊งบอกแม่ นะ ก็ขอความความกรุณานะอย่าร้องเยอะ <laughs> โอ้ใส่เสื้อเหลืองสวยใช่นะโอ้ใส่เสื้อเหลืองอ๋อยมาจะแหมเปลี่ยนจากเสื้อแดงเป็นเสื้อเหลืองแล้ว <laughs> นะครับตอนนี้แกฮิตใส่เสื้อเหลืองนะอืมอ่ะก็ ถือว่ามีความจงรักภักดีนะเออถ้าเป็นไอ้พิธามันคงไม่ใส่นะครับมันก็คงใส่ชุดดงชุดดำอะไรของมันไปอ่ะก็ยังมีข้อดีหน่อยนะสำหรับ อุ๊งอิ๊งนะก็ยังใส่เสื้อเหลืองรักรักสถาบันอ่าใช่ไหม เออนะครับแต่ว่าก็โดนร้องเรียบร้อยนะรัฐมนตรีนะพี่สนธิยาสวัสดีก็มาร้องเรียบร้อยนะครับว่ารัฐมนตรีเนี่ยนะฮะอ่าอ่ายื่น อ่าเขาเรียกว่าทรัพย์สินเป็นเท็จหรือไม่นะครับรัฐมนตรีสามคน นะโอ้พี่เรืองไกรก็ไปร้องอีกบอกทักษิณครอบงำหรือไม่เพราะไปสัมภาษณ์บอกอ๋อผมครอบครองไม่ได้ครอบงำ นะครับเออนะพี่เรืองไกรแกก็บอกว่า อะไรนะ เป็นที่คุณจะมาครอบครองได้ยังไง ลูกคุณเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันมันอยู่ในฐานะรัฐมนตรีคุณจะมาครอบครองได้ยังไง เออ นะครับมันคุณควรจะ โตเป็นควายแล้วไม่ควรมาครอบครองแล้วนะ <laughs> นะลูกสาวคุณก็คือนายกรัฐมนตรีคุณจะมาครอบครองได้ไงแบบนี้มันครอบงำไหม เออนะครับก็ไปร้องเรียบร้อยนะสารพัดนะสารพัดเรื่องราวร้องเรียนเต็มไปหมดตั้งครม.ปุ๊บก็โดนร้องปั๊บนะ เออจะได้ทำงานไหมเนาะ <laughs> นะเออแล้วเรื่องทักษิณนะอุ๊งอิ๊งก็บอกอะไรนะ ไม่ขอตอบแล้วนะคะเออขอตอบแค่นี้พอค่ะบอกเออ ไอเรื่อง เรื่องทักษิณเนี่ยนะใครแนะนำก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ขอประเทศชาติต้องก้าวไปข้างหน้าค่ะโอ้โห นะอันนี้ก็เรียกว่าซ้อมมาดี นะครับเอ่อเพราะเขารู้ว่าจะต้องเจอคำถามแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่ะแอดมินดูทรงนั้นเนี่ยเขาซ้อมมาดีนะครับซ้อมเหมือนแบบว่าซ้อมตอบคำถามอ่ะนะถ้าเจอคำถามเกี่ยวกับทักษิณก็ให้ตอบอย่างนี้นะหนูอ่าตอบว่าอ๋อให้ตอบแบบดูดีๆหน่อยนะบอกว่าประเทศชาติต้องก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าใครให้แนะนำอะไรก็ เป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นฉะนั้นเรื่องนี้ขอตอบแค่นี้ค่ะเห็นไหม ท่องเป็นสคริปต์เลยอ่ะดูทรงแหละนะครับไอ้เรื่องไอ้เรื่องจำนำข้าวไอ้ไม่ใช่ ไอ้เรื่องเงินดิจิตอลก็เหมือนกันนะก็ท่องมาเป็นสคริปต์อ๋อเรื่องนี้ก็ให้จุลพันธ์ตอบค่ะถามกี่รอบก็ตอบก็ตอบแบบนี้ เชื่อมิน นะ เออนะครับเขาเหมือนกันเขาท่องมาแล้วเขามีสูตรมาแล้ว นะเออก็เดี๋ยวรอดูได้ครับเดี๋ยวพอต่อไปมันจะมีท่องสคริปต์อะไรอีก นะเออเดี๋ยวพอถามเรื่องนั้นอ๋อเดี๋ยวให้คนนั้นตอบค่ะเดี๋ยวให้คนนี้ตอบค่ะ นะโยนไปนั่นโยนไปนี่ไปเรื่อย เห็นไหม อืมเขาเตรียมการมาดีนะครับฉะนั้นก็นะเดี๋ยวรอดูฮะว่า อาจะเป็นนายกได้สักกี่เดือนกี่วันนะโอ้โดนร้องขนาดนี้แหมพอเดี๋ยวพอเดี๋ยวเงินดิจิตอลไม่ได้ไอ้พวกแสดงก็โทษเนี่ยก็บวชแต่ร้องร้องร้องอยู่นั่นแหละเห็นไหม <laughs> ตามสูตรเห็นไหมเนี่ยขนาดเศรษฐาไปมันยังมันยังบอกก็เนี่ยมัวแต่ร้องร้องร้องอยู่แน่เนี่ยก็ไม่ได้เงินหมื่นสักที นะก็โทษนักร้องเตรียมโทษนักร้องต่อแต่ดูทรงแล้วก็นะเออก็คงยังไม่รอดนะครับ เออ น่าจะอายุอายุสั้นกว่าเศรษฐาดูทรงแล้วนะ โอ้โห แผลเยอะเหลือเกินนะครับโอ้ นะ เดี๋ยวเสื้อแดงก็โทษอยู่นั่นแหละโทษฝ่ายค้านค้านอะไรจักหนาแล้วร้องร้องอะไรจักหนาทำไมจริงๆไม่น่าไปร้องเขาเลยนะน่าจะปล่อยให้เขาทำทำไปนะให้เขาทำเสร็จให้เขาทำอะไรไปก่อนเงินดิจิตอลก็ให้แจกไปก่อน นะแจกเสร็จแล้วค่อยร้อง นะครับเอาให้ติดคุกนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ